นะครับพามาดูต้นมะละกอเตี้ยครับผม เตี้ยก็เตี้ยโพด เตี้ยแต่ว่าดก โอ้สุดยอดเลย มีแต่ มีแต่หน่วยใหญ่ครับ อืมโอ้เขา ปลูกใส่กระถางไว้ต้นนี้ ป๊อดหน่วยใหญ่อีหลี บ่ต้องไปปีน บ่ต้องไปปีนยากเลยครับ บ่ต้องไป เอาไม้ สาวสอยเอาเลยครับ นั่งบิดเอาก็ได้ครับผมนี่ต้นมะฮุ่งเพิ่น อืม ต้นมะฮุ่งเพิ่นนะ โอ้สุดยอดเลย โอ้แน่นอนดีหลีว่ะ ต้นประมาณ หกสิบเซนครับสูงประมาณหกสิบเซนแต่ว่าหน่วย ดกกากสากเลยครับ อ๋อเบิ่งซ้ำนี่ล่ะน้ำลายไหลไปหาปลาแดก หาบักพริกหาบักนาวกันครับผม ตำเนาะเอ้ยสิคักว่ะ เอาซ้ำนี่ล่ะครับสวัสดีครับ